จากพี่เซนเลยเนาะวันนี้ครับกับแอบหลงรักเดอะซีรีส์ครับ
ครับผมวันนี้ก็เป็นการ on air ตอนจบกันครับ ซึ่งเรา on air กันจบไปเมื่อวานแล้ววันศุกร์แต่ว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ครับ เราก็เหมือนเอา uncut พิเศษเนี่ยมา on air กันนะครับผมมาดูกันในโรงครับพาไปพี่แฟนคลับด้วย แล้วก็พวกเรานักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนมาร่วมแบบว่า เรียกว่าส่งความสุขแบบเป็นครั้งสุดท้ายของซีรีส์เรื่องแอบหลงรักเดอะซีรีส์กัน
ครับ
ครับ
หลายคนไม่จุใจในส่วนของที่ฉายในทางช่องก็ต้องรอดู uncut
ผมบอกเลยว่าที่ฉายที่ช่องนะครับ ประมาณ สี่สิบ กว่านาทีใช่ไหม
อ่า
แต่ว่าฉายอันเนี้ยครับ เท่ากับหนังโรงเลยประมาณเกือบ สอง ชั่วโมงได้ ใช่ครับ จุใจจุใจเลย
ไปอะไรเยอะขนาดนั้น
ถูกต้องครับ uncut เยอะมาก เออ spoil เล็กๆว่าตอนจบนะครับ คนละตอนจบกัน
อืม
ประมาณนั้น มีซีนเพิ่มมีซีนตอนจบเพิ่มขึ้นมา ใช่ครับ
สำหรับตอนจบมันจะมีความพิเศษที่แตกต่างจาก uncut อื่นๆ ยังไงมัน
แน่นอนครับ เอาเอาที่เราแบบนำก่อนเลยในเรื่อง comedy ของเรา นะครับ เราจะได้เห็น comedy อะไรหลายอย่างเนี่ยในในแบบว่า uncut ตรงนี้ด้วยในโรงกันครับผมรวมถึงแบบว่าการสมหวังของแต่ละคู่ที่เราจะมีแบบใส่เพิ่มมีการเล่าเพิ่ม หรือแม้แต่ว่าจุดเซอร์ไพรส์สุดท้ายท้ายสุด พูดมากไม่ได้จริงๆ พูดมากคือ spoil อยากให้ไปดูใน uncut เอง หลังจากดูในโรงเสร็จแล้วสามารถดูใน YouTube ได้เลยนะครับผม YouTube Idol Factory ครับ
แล้ววันนี้ค่ะ นอกจากเราจะได้ดู uncut พิเศษแล้วมีความพิเศษอะไรคะ
มีความพิเศษครับ เดี๋ยวน้องๆ จะมาโชว์เนาะวันนี้เรามาโชว์กันมี fansign ด้วยนะครับน้องๆแต่ละคู่ก็จะมีทำโชว์มาพิเศษนะครับผม หรือว่านี่พี่ครับ
โชว์ซีนอะไรหรือเปล่า มีอะไร
อันนี้เป็นแบบว่าเป็นเป็นโชว์แบบน้องๆมาร้องเพลงเลย ใช่ อาจจะมีความพิเศษนี่เดี๋ยวคนนี้เขาจะมาแบบว่าโชว์ความพิเศษพิเศษด้วยอ่าไม่ใช่แค่นั้นเดี๋ยวเรานะครับความพิเศษของวันนี้ผมจะมาพูดและเล่าถึง line up ของ Idol Factory นะครับในปีนี้ด้วยนะครับว่าเดี๋ยวเราจะมีอะไรเกิดขึ้นกัน เราจะมีรายการมีละครหรือมีซีรีส์อะไรที่เราจะผลิตกันต่อกัน ประมาณนั้นครับ
พูดถึงกระแส feedback หน่อยโอ้โห
ครับ
ดีดีมากเลยเหมือนกัน ในฐานะผู้จัดเป็นไงบ้างฮะ
ดีใจครับ ผมดีใจมากคือตอนแรกเราก็ไม่คาดคิดว่า feedback จะดีขนาดนี้ หรือว่าเราแบบว่าเริ่มต้นมาตั้งแต่แรกกับน้องๆทุกคนกับทีมงานจนวันเนี้ยซีรีส์แบบว่าจบแล้ว รู้สึกว่าแบบดีใจ อีกข้อหนึ่งคือรู้สึกว่าไม่ต้องไปห้องตัดแล้ว <laughs> ไปทุก week เลยนะครับ ประมาณนั้น
เจออุปสรรคบ้างไหมพี่พี่เซน
เยอะมากครับ นี่คนนี้เขารู้ดีเลยต้องถามน้องเซ้งอุปสรรคของพี่ที่พี่ถ่ายทอดให้เราฟังหน่อย
เล่าฟัง
น้ำท่วมน้ำท่วม
พี่เซนก็จะแชร์บ้างไม่ว่าจะเป็นการที่เราจะไปออกโลต่างจังหวัดอย่างบ้านของตัวโต๊ะเองที่ตอนแรกดูพื้นที่ไว้ที่เป็นทุ่งนาเลยแต่ว่าพอพี่เซนจะไปออกกองจริงเนี่ยน้ำท่วมที่โลครับ
ครับ ครับ ใช่ คือ feel เรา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 อยากให้แบบว่าเอามาครับมาครับน้องไพรน้องไพรนะครับผมน้องน้องติดธุระน้องติดธุระน้องติดธุระน้องเลยเพิ่งมา
อ่า
นะครับ
ครับผม
อ่ะอย่างน้ำท่วมน้ำท่วมน้ำท่วม คือผมว่าอยากอยากให้แบบเขาแบบอารมณ์แบบ feel แบบ น้องโต๊ะขี่ควายอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออมีผ้าขาวม้า
น้องกระบือ
พอไปถึงปุ๊บนะครับผม น้องน้องกระบือน้องกระบือ
น้องกระบือ
น้องน้องน้องควายของเราไว้แหละ น้องควายของเราครับ น้ำท่วมน้องควายเดินไม่ได้ อะไรอย่างงี้ประมาณนั้นครับรวมถึงว่าแบบว่าช่วงโควิดด้วยที่แบบว่าเราเนี่ยไม่สามารถออกกองกันได้เนาะเราก็มีแบบว่าต้องแบบว่าเวิร์กช็อปกันเองที่บ้านมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย video call เพื่อทำบทกันประมาณนั้นครับ
อ่าพี่บิลลี่หน่อยครับยังไงบ้างครับของเรา
ครับ ครับผม
เออจบ
จบแล้วเป็นไงบ้างฮะ
กระแสดีเรตติ้งดีคู่จิ้นอะไรของเรา
อ๋อก็ ที่จริงก็คือพวกเราอ่าน feedback กันตลอด พวกเราได้อ่านแบบว่าทั้งคอมเมนต์ทั้งในโซเชียลทั้งใน Twitter โซเชียลทุกช่องทางพวกเราอ่านตลอดพวกเราดีใจที่แบบว่าทุกคนมีความสุขกับเรื่องราวแอบหลงรักของพวกเรา นั่นก็คือที่พวกเราต้องการจะส่งมอบความสุข แล้วก็รอยยิ้มให้ทุกคนทุกวันศุกร์ก็พวกเราส่งไปถึงแล้วก็ดีใจที่ทุกคนได้รับรอยยิ้มของพวกเราครับ
เรียกว่าส่งกันแบบดูดดื่มเลยทีเดียว
เนาะ
ส่งรอยยิ้มใช่ไหมครับ
พี่อาร์ตก่อน
อ๋อเป็นจุดขาย จุดขายของพี่เหนือ
ใช่พี่เหนือเขาจะมาแบบว่าโอบโตะ อะไรอย่างเงี้ย
ห้องโต๊ะมันร้อนนะ
โอ้โหโตะมันร้อน ผมไม่เข้าใจเลย คนเลยผู้ถอดเสื้อได้ทุก อี พี นะฮะ
พี่เซ้งเป็นไงครับผมชินกับรอยจูบของพี่บิลลี่หรือยังฮะ
ชินผมผมว่ามันก็ไม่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 ชินนะครับผม
ไม่ชิน
ใช่ฮะแต่ว่า
ทำไมต้องตะกูตะกักด้วยอ่ะเรา
จริงๆก็วันนี้ยังยังยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่เลยครับผมที่แบบว่ามันมาเดินทางมาถึงตอนจบแล้วยังนึกถึงแบบวันแรก ๆอยู่เลย ยังไม่ยังรู้สึกว่าแบบมันผ่านไปเร็วมากเลย แล้วก็ดีใจครับที่แบบวันนี้แบบว่าทุกคนชอบในแบบซีรีส์ที่เราได้นำเสนอรวมถึงมีความสุขด้วย
ครับคู่ถัดมาหลังๆนี่คู่เราก็แรงเหมือนกันนะเออ
เรียกได้ว่าผ่านมา สิบสาม อี พี แล้วครับ มันความรู้สึกมันเก็บอยู่ข้างใน พอปล่อยมาทีมันก็เลยจะค่อนข้างรุนแรงนิดนึง อ่า เป็นประมาณนั้นครับ ใช่ครับ
สายเปย์ไม่แพ้คู่แรกใช่ไหม
เบเท่าพี่เหนือไหมครับ
แต่ผมว่าต้องให้คุณเหนือเขานะอันดับหนึ่งอ่ะ ก็ต้องให้เขาอยู่ ใช่ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับอ่านกระแส feedback แล้ว
ก็รู้สึกว่าแบบอ่าทุกคนชอบกันเนาะแล้วก็ชอบที่ซีรีส์เราเป็นซีรีส์ที่แบบผ่อนคลาย ช่วยแบบทุกคนที่ทำงานจากวันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้วเครียด มาดูกันตอนคืนแล้วก็ผ่อนคลายกัน ได้ยิ้มแย้มกันสนุกกับตัวละครเนาะก็พอจบแล้วก็รู้สึกวิวๆเหมือนกันว่าแบบตัวละครนี้จะจากไปแล้วจะแบบแบบจะไม่จะไม่ได้เห็นตัวละครนี้ในแบบอ่าในฉายสดจากช่องสามอะไรอย่างนี้แล้ว หรือว่าเราส่งตัวละครกลับสู่นิยายอย่างเงี้ยก็รู้สึกวิวเหมือนกันใช่ครับ
เอามาฟังสาวๆกันบ้าง
คู่ของเรายังไงอยู่แบบต้องหาหนุ่มๆครับ
ทำการหนุ่มๆอิจฉาเขาไหม
ค่ะก็เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับคู่ของของเราเนาะใช่ไหมถามว่ากระแสตอบรับค่อนข้างดีเหมือนกันค่ะ แล้วก็ทุกคนก็ช่วยลุ้นไปกับคู่ของขวัญกับฝนเหมือนกัน ใน อี พี สุดท้ายก็ได้สมหวังละได้ อ่า ก็ได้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 หอมกันสักทีหนึ่ง ใช่เพราะว่าขอขอหอมตั้งแต่ อี พี หนึ่งก็ไม่ได้เลย อ่าจนจน อี พี สุดท้ายค่ะ ก็ดีใจแล้วก็ใจหายนิดนิดนึง เพราะว่าแบบเราอยู่อยู่กับเขามาปีกว่าเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่นแหละเนาะ
อืม
คุณน้องกับ feedback ที่แบบแฟนคลับแบบให้การตอบรับดีเรารู้สึกไงบ้างครับเรา มีกระแสดีเลย
ก็รู้สึกแบบดีใจมาก ๆ ค่ะ ที่เห็นทุกคน enjoy ไปกับซีรีส์ของเรา ทุกคู่ทุกความสัมพันธ์แล้วก็แบบ
ใช่
อ่ะถ้าเป็นคู่เราก็ฝนได้เห็นความชัดเจนของตัวเองว่า
อ่า
ว่าชอบของขวัญแล้วเอ้ยพูดอะไร
เขินน้องเขินน้องเขิน
เออใช่ค่ะก็ได้ก็ดีใจที่ทุกคน enjoy ไปกับเราค่ะ
อ่ะอย่างอย่างเราด้วยอ่ะในเรื่องของเราก็โอ้โหหลายคนก็แอบหมั่นไส้เหมือนกัน
หนูใช่ไหม
เออเป็นไงบ้างจริงเป็นไง
แต่หนูนกนะเออ
ไม่เป็นไรเราสวยไงเออ กระแสกระแสเป็นไงบ้างคะ
กระแสก็โอเคก็มีคนแบบว่าหมั่นไส้ใดๆ ก็หนูก็โอเคค่ะ happy ค่ะ
ไม่กลัวเปลือกทุเรียนทุเรียนเนาะตอนนี้
ไม่กลัวค่ะมาเลย
เออพร้อมหนี
พอมีหนูก็วิ่งสิ อย่าปลาเปลือกปลาเนื้อมา จะได้กิน
เออ มันหิวนะ
อ่ะสำหรับคู่เราวันนี้มาคนเดียว
มาคนเดียว
อ่าแต่ก็หวานเหมือนกันนะคู่เรา
อ่า
มาไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
กันนะครับว่า ก็ได้แบบว่าลงเอยกันสักทีเนาะแบบว่าเอออ่าสุดท้ายแล้วตัวละครเอซี่ก็เข้าใจว่าแบบเออเราไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใครแต่เขารักตัวเราในแบบที่เราเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบความรักที่แอบหลงรักนำเสนอมาอะไรอย่างเงี้ยครับ happy ครับ
ฝั่งโน้นเลย ปิดท้ายคู่ของเรายังไง
เออ
ยังไง
ของเราก็หลังจากที่เป็นคุณแม่ลูกสามมานาน
อ่ะพูดดังๆพูดดัง
เป็นคุณแม่ลูกสามมานาน ต้องคอยผลักดันเพื่อนให้ไปในทางที่ถูกเนาะแบบเรื่องของเพื่อนเหมือนเรื่องของเราอะไรอย่างนี้ก็อะไรอย่างเนาะก็จะเห็นว่า อี พี นี้ก็จะได้เห็นว่าส้มจะมีใครมาดูแลหัวใจหรือเปล่า เพื่อนอะสมหวังกันหมดแล้วก็จะได้เห็นค่ะ
คนข้างหลังหรือเปล่า
เออ
ยังไงนะ
แต่ในเรื่องคือส้มร้องไห้เก่งเหมือนกัน
ใช่เป็นนักร้องนำ
เออ ทำซีนคนอื่นเลย
ใช่ร้องไห้ตลอด
การทำงานกับน้องๆพี่ Saint_sup ครับ
ครับ
พูดภาพรวมน้องๆกันนิดนึง
โอ้ทุกคนน่ารักมากครับ ใช่เราทุกคนพร้อมที่จะเรียนรู้ เริ่มต้นตั้งแต่แบบว่าหลายๆคนอาจจะแบบเป็นเรื่องแรกเลย มาแบบว่าตั้งแต่ basic เลยครับ มาฝึก acting กันมาฝึกในการทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งแบบว่า ถ่ายทำกันอะไรอย่างเงี้ยผมเองก็ก็ใหม่เหมือนกันในมุมของผู้จัดอะไรอย่างเงี้ยน้องๆก็เป็นนักแสดงใหม่เหมือนกันเราก็แบบว่าช่วยกันครับจนซีรีส์เราออกมาแบบว่าประสบความสำเร็จเนาะนะครับผมก็ดีใจมากจริงๆต้องขอบคุณแบบน้องๆทุกคนมากนะครับใช่ครับ
กระแสตอบรับดีแบบนี้จะมี
ครับ
อี พี พิเศษหรือว่ามีแฟนมง fan meet อะไรยังไงไหมคะ
อ่ามีมีความพิเศษแน่นอน แต่ขออุบไว้ก่อนยังพูดไม่ได้จริงๆนะครับผมว่าเดี๋ยวจะมีอะไรแบบว่าอาจจะมีแบบว่า fan meet หรืออาจจะมีแบบอะไรพิเศษพิเศษมาให้เห็นกันครับผมแต่ว่าแน่นอนเดี๋ยววันเนี้ยจะมี line up ที่เราจะได้เห็นกันในโรงเลยว่า line up เรามีอะไรกันบ้างครับผม
เป็นอ่ามาถึงสุดท้ายนี้แล้วค่ะเป็นอ่ะรู้สึกยังไงกับว่าเวลาเห็นน้องๆเนี่ยตอนเนี้ยอ่าเล่นมาจนถึงวันสุดท้ายแล้วให้คะแนนน้องๆยังไงบ้าง
ครับ ให้คะแนน ส่วนตัวผมถ้าให้คะแนนผมให้สิบเต็มทุกคนอยู่แล้วครับเพราะผมรู้สึกว่าทุกคนพยายามมาก ทุกคนสู้มาด้วยกันมาก เราอาจจะแบบว่าตกล่องกันบ้าง แต่ว่าเมื่อเราตกล่องกันเราช่วยกันพยุงกันขึ้นมาครับ เราเจออุปสรรคเราเดินไปด้วยกัน จนวันเนี้ยเราเดินมาถึง มันอาจจะเป็นตอนจบครับ แต่มันไม่ใช่จุดจบของอาชีพนักแสดง นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของอาชีพนักแสดงหลายคนครับแล้วผมก็พูดตลอดเลยว่าผมดีใจมากที่น้องๆคนนี้ทุกคนเดินออกจากโรงนี้จบเรื่องนี้แล้วทุกคนเดินไปแล้วพูดว่าพวกเราคือนักแสดงเต็มตัว กับนักแสดงเรื่องแอบหลงรักเดอะซีรีส์ครับ
โอเค
ครับ
ขอบคุณครับ
ได้ครับครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอพี่เชน insert ด้วยได้ไหมคะ